อัสสลามุอะลัยกุมวันนี้สาวปทุมจะมาทำอะไรให้ดู แกงไก่มะเขือสไตล์แบบสาวปทุมง่ายๆมีแค่ ไก่กับมะเขือก็สามารถที่จะแกงได้แล้ว เนี่ยมะเขือ เราหั่นเป็นสี่แฉก เนี่ย สี่ส่วน ใหญ่เกินก็ไม่อร่อยสุกยากนี่ มะเขือ มะเขือสวยๆ โอเค สาวปทุมหนุ่มพังงาวันนี้แกงไก่ใส่มะเขือ แกงง่ายๆมีเครื่องแกง มีมะเขือ มี ไก่ก็แกงได้แล้วนะคะใส่กะทิลงไปเลย นะแล้วก็เคี่ยวเครื่อง ให้กะทิ แตกมันแล้วก็ใส่นี่เลย ใส่เครื่องเลยนะคะ ใส่เครื่องแกงกะทิลงไปเลย สาวยุคใหม่ไม่ต้องตำ <laughs> ซื้อเครื่องมามีเครื่องแกง มีกะทิใช้ได้เลยพี่น้องเออง่ายๆนี่ ขอเสียงหนุ่มพังงาหน่อย เห็นไหมหนุ่มพังงา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่ ที่ใต้เนี่ยแกงแบบใต้เนี่ยมันจะมีเครื่องซาด้วยนะคะ ของใต้เลยเนี่ยนี่เนี่ยใส่เครื่องซาลงไปเลย แล้วจะหอมมากแกงไก่บ้าแกงไก่พันน่ะเราต้องเอาไก่ไปลวกก่อนน่ะมันจะไม่คาวนะคะ เทคนิคนิดๆหน่อยๆ ของสาวปทุม ลองแล้วอะถ้าไม่ลวกมันจะออกคาวๆหน่อยแต่อย่างเงี้ยไม่มีคาวแล้วค่ะ
โอ้ยหอมเหลือเกิน
หอมไหม หอมมาก เอาใส่ไก่ลงไปเลย อุ๊ย เพิ่มกะทิไปนิดนึง ใส่ปรุงทิพย์หน่อยนึงปรุงทิพย์นะคะชูรสไม่ใส่
เพื่อสุขภาพ
เพื่อสุขภาพ สาวปทุมทำง่ายๆสไตล์สาวปทุม ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงจะได้หอม ซอสฝาเขียวนิดนึงแค่นั้นเลย ลองเทสชิมดู โอ้
เอาแล้ววันนี้สาวปทุมไม่เอ็กซ์ไซส์เหรอ
อ๋อออกกำลังกายนะ
ใช่ เช้าเช้ามันต้อง
อ๋อ ออกกำลังกายนะคนเราอ่ะกินเสร็จแล้วก็ต้องออกกำลังกาย
อืม
ออกกำลังกายวิ่ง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 เนี่ยยกมือขึ้นแล้วมุนมุนชูมือขึ้นลงไปมายกมือขึ้นแล้วมุนมุนมุนลงไปมาฮะกางแขนขึ้นแหละลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นแหละลงชูกระตุกมุนไปรอบตัว
เออแม
นะต้องทำให้ได้อย่างนี้
่ สาวปทุมเนี่ยอารมณ์ดีจังเลยนะทำกับข้าวอ่ะ
นะ
อย่างนี้ต้องออกมาต้องอร่อย แน่นอนเลย
ใช่ทำจากนี่ ทำจากนี่
โอ้
ทำจากใจเลย ไม่ได้สอนนะคะอันนี้คือว่าบอกให้ฟังว่าทำง่ายๆแบบสาวปทุม แบบอารมณ์ดี ชิลๆโควิดมันนั่งเครียดอยู่เครียดตายเลย ทำกับข้าวแค่นี้เหงื่อแตกที่ดู
อืม
โอเค สุกแล้วสุกแล้วน่ากินไหมน่ากินไหม หนุ่มพังงาน่ากินเปล่า
โอ้โห
เห็นไหมของสาวปทุม น่ากินมาก
น่ากินมากหอมมาก
แม่สาวปทุมจะชิมให้ดูนะ อืมรสชาติใช้ได้ แล้วแต่เลยใครจะชอบแบบเค็มไปนิดนึงหวานไปนิดนึงแบบบ้านสาวปทุมเนี่ยไม่กินหวานนะ เอาเค็มเค็มมันมันหนู อืมได้ได้ได้ รสกลมกล่อมค่ะอย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะ โอเคค่ะอัสสลามุอะลัยกุม